Hello all students สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบเสียงครูปุ๊กกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้เรากลับมาพบกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ เมื่อวันอังคารนะคะที่ สิบสี่ กันยายนเด็กๆได้เรียนเนื้อหาในบทที่เท่าไหร่ไปกันเอ่ย ใช่ค่ะ เนื้อหาในบทที่ สี่ นะคะ วันนี้ today is Friday นะคะ เราก็จะมาเรียนเนื้อหาในบทที่ สี่ กันต่อนะคะ วันนี้ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็มีนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีฟ้าขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อเนื้อหาในบทที่ สี่ กันต่อนะคะ เด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเนื้อหาไปต่อจากเมื่อวันอังคารนี้กันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะลูก ก็จะเจอหน้าที่มีรูปภาพตรงนี้นะคะ เขาบอกให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย Look at the picture, write the numbers and match the words นะคะ เป็นใบงาน worksheet นะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่ข้อมูลของตัวเองด้านบนนะคะ ตอนเวลาที่ครูปุ๊กให้ส่งงานมามีหลายคนเลยนะคะ ที่ไม่ใส่ชื่อนะคะ แล้วก็เวลาส่งงานไม่ค่อยแจ้งชื่อกัน ครูปุ๊กก็เลยไม่ทราบด้วยนะคะว่าเป็นของใครบ้างนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกิจกรรมกันค่ะ เขาให้เด็กๆนับภาพที่อยู่ในตู้นะคะ นับภาพของเล่นที่อยู่ในตู้นะคะ แล้วก็โยงนะคะ โยงจับคู่คำศัพท์นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในตู้มีอะไรบ้าง มี robot นะคะ robot หุ่นยนต์ มี plane เครื่องบิน มี doll ตุ๊กตา มี van รถตู้ แล้วก็มีลูกบอลนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำถามในข้อที่หนึ่งกันค่ะ เขาบอกว่า I have จุดจุด ball ฉันมีลูกบอลเท่าไหร่นะคะ ในตัวอย่างเขาก็ตอบ five มาก็คือใส่เลขห้า และเขาก็โยงไปหาคำว่า five นะคะ ทีนี้ข้อที่สอง I have จุดจุดจุด van van คืออะไรคะ เด็กๆตอบครูปุ๊กสิลูก ใช่ค่ะ van คือรถตู้ เราก็ไปนับรถตู้สิคะ ได้กี่คัน อ่า ได้สี่คันนะคะ ได้สี่คัน เราก็โยงค่ะ โยงคำว่า van ไปหา four สี่ค่ะ เด็กๆทำตามครูปุ๊กเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม I have จุดจุดจุด plane P L A N E plane แปลว่าอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ เครื่องบินนะคะ นับได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งค่ะ เราก็โยงคำประโยคนะคะ I have one plane ไปที่ one ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ I have จุดจุดจุด robot robot คืออะไรคะ หุ่นยนต์นับได้เท่าไหร่คะลูก three ค่ะ เก่งมากนะคะ แล้วก็โยงไปหาคำว่า T H R E E three สาม แบบนี้นะคะ และข้อสุดท้าย I have จุดจุดจุด doll doll แปลว่าอะไรคะลูก ตุ๊กตา นับได้เท่าไหร่คะ สอง นะคะ ก็คืออะไรลูก two ค่ะ T W O two สอง นะคะ เป็นแบบนี้ เด็กๆได้ตามทันครูปุ๊กไหมลูก อ่ะ โอเค งั้นเราไปต่อในหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เรามาดูต่อในหน้าหนึ่งร้อยสองกันค่ะ หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นเครื่องหมายหูฟังไหมลูก ใช่ค่ะ วันนี้เราจะทดสอบการฟังกันนะคะ อ่ะ การฟังวันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นครูปุ๊กจึงจะไม่ให้งานเยอะนะคะ อ่ะ โอเค เรามาดูใน part A กันเลยค่ะ part A เขาบอกว่า listen and tick the right picture ให้เด็กๆฟังแล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ตามประโยคที่ได้ยิน จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อ เมื่อเด็กๆฟังประโยคแล้วข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขามีอะไร เราก็ติ๊กถูกลงไประหว่าง bike รถจักรยานหรือ kite ว่าว ข้อที่สอง doll กับ ball ข้อที่สาม yo-yo กับ hat ข้อที่สี่ plane กับ train นะคะ plane เครื่องบินและ train รถไฟ และข้อที่ห้า yo-yo กับ robot ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังเสียงให้ดีนะคะ ฟังเสียงให้ดีเพราะเสียงค่อนข้างคล้ายกัน เช่น doll กับ ball หรือ plane กับ train โอเคไหมคะ พร้อมหรือยังเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันค่ะ
Track twenty-one.
A. Listen and tick the right picture.
Number one. I have a kite. Number two. Anne has a ball. Number three. She has a hat. Number four. He has a plane. Number five. Jack has a yo-yo.
ฟังทันไหมคะ ฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะ นักเรียนสามารถย้อนฟังได้หลายๆครั้งนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องและชัดเจนที่สุด อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาต่อในหน้า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งร้อยสาม กันต่อนะคะ จะเจอการฟังในข้อ B จะเจอการฟังในข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า listen and draw อ่า ฟังด้วยแล้วก็วาดภาพด้วย เริ่มยากแล้วนะ อ่ะ โอเคค่ะ ฟังอย่างไรและต้องวาดภาพอย่างไรมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
Track twenty-two.
B. Listen and draw. Number one. I have one bag. Number two. Jack has three kites. Number three. Joe has two cups. Number four. Anna has one doll. Number five. Jane has four hats.
ข้อ B นี้นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสาม เด็กๆจะค่อนข้างฟังยากกันนิดนึง เพราะจะเป็นในรูปของประโยคนะคะ แต่ไม่เป็นไร ครูปุ๊กจะบอกประโยคให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ จะแนะนำประโยคที่นักเรียนได้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ และนักเรียนก็ต้องแปลจากประโยคนะคะว่าเขามีอะไร แล้วจึงวาดภาพลงไปในแต่ละข้อนะคะ แต่คุณครูจะไม่แปลให้นะคะ เพียงแต่คุณครูปุ๊กจะให้รูปประโยคตามที่เด็กๆฟังมาว่าเขามีอะไรกันบ้าง และเด็กๆก็แปลประโยคนะคะด้วยตัวเองแล้วก็วาดภาพ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูปุ๊กจะอธิบายแต่ประโยคแต่ละข้อให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประโยคที่เด็กๆได้ยินนะคะ จะได้บอกว่า I have one bag one แปลว่าอะไรคะ และ bag แปลว่าอะไร เท่ากับว่าฉันมีอะไรคะ หนึ่งอย่าง B A G bag ครูปุ๊กไม่บอกนะคะ อ่า เมื่อได้ความหมายแล้วเด็กๆก็วาดภาพให้สวยๆนะคะ one หนึ่ง bag คืออะไร วาดใส่ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง ประโยคที่เด็กๆได้ยินบอกว่า Jack has three kites. Jack has three kites นะคะ ชื่อแจ็ค แจ็คเขามีอะไร three แปลว่าอะไร และ kite แปลว่าอะไร โอเคไหมคะ อ่ะ งั้นเราไปต่อข้อที่สามกันค่ะ Joe has two cups. Joe has two cups. Joe ข้อที่สาม Joe มีอะไรคะ two แปลว่า อ่า เด็กๆตอบเองนะคะ C U P cup แปลว่าอะไร หาคำตอบนะคะ two cup เท่ากับวาดสิ่งของอะไรบ้าง ได้ไหมคะ อ่ะ โอเค ต่อไปในข้อที่สี่ค่ะ Anna has one doll. Anna has one doll. One แปลว่า โอเค ครูปุ๊กจะไม่บอกนะคะ D O L L doll แปลว่าอะไร หนึ่งอย่าง วาดในข้อที่สี่นะคะ ใครวาดภาพไหนไม่ได้ เปิดย้อนกลับไปดูนะคะ จากหน้าอื่นๆจะมีตัวอย่างภาพให้ดูนะคะ และข้อสุดท้าย Jane has four hats. Jane has four hats. อ่า Jane มีอะไรคะ four และ hat H A T hat โอเคไหมคะ ได้ไหมลูก นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ เป็น worksheet นะคะ ครูปุ๊กก็เฉลยให้แล้ว แล้วก็มีทักษะสอบการฟังสองอย่างนะคะ ง่ายๆ โอเคค่ะ สำหรับวันเนื้อหาวันนี้ครูปุ๊กฝากไว้เท่านี้นะคะ ครูปุ๊กจะไม่ต่อเนื้อหานะ เพราะว่าวันนี้เด็กๆวาดภาพค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยววันอังคารสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกับเนื้อหากันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ครูปุ๊กฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ บ๊ายบาย